ก็โอเคครับ ก็ตะลุยกันต่อเลยนะครับ ก็ Epic สี่ สองดาวเนาะ เออ ก็ยาวๆครับผม สำหรับ thamuz ของเรานั่นเอง สำหรับซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า เก้าเก้าเก้า ก็ใช่ ใช่เปล่าวะ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบเก้า วะ <laughs> ลืม มันดูตรงไหนวะเนี่ย เอาเล่นแล้ว ไม่เป็นไรครับผมลืม เล่นจนลืมซีซั่น อุ้ย ทีมเรามีกรอบสีดาวด้วย สีดาวอะไรล่ะ กรอบดาว กรอบสีดาวคืออะไรวะเนี่ย บางทีแม่งก็พูดไปเรื่อยจริงๆนะ ไม่มีแก่นสารอะไรเลย คิดไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เลน เอ็ก พี ของเราเหมือนเดิมครับ ไม่มีใครแย่งเราได้ เพราะว่าเรากดมาเลนเดียว เอ อ เรากดมาเลนเดียว ทีมเราแบนก่อนเลยตัวอะไรวะเนี่ย ตุมุ เค ดี ตุมุ ตุมุ ตุมุ
Ban a hero.
โอเค เพื่อน เพื่อนกดขอมาแล้วก็ง่ายเลยครับ เราก็แบนตามเพื่อนเนาะ เออ ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ รอบนี้เราก็เป็นไม้ที่สี่เลย ปกติเราอยู่ไม้แรกเนาะ เออ รอบนี้แม่งมาไกลเกิน อุ้ย คนไทย คนไทยนี่มันแบบธงไทยดีกว่าวะ ไม่รู้ว่าคนไทยจริงหรือเปล่า ธงไทยนี่มันแบบ โค้ดว่ะ โค้ด โค้ดสอนแบน ถ้าเพื่อนไม่เลือกเดี๋ยวเราเลือกนะ <laughs> ไอ คิว หนึ่งพันอะ เฮ้ย เลือกยังน้อง ให้เวลาคิด ให้เวลาคิด แน่ๆ สวย ถือว่าเลือกแล้วนะครับ
Rises when I give the word.
เขาเรียกว่าเป็นการบีบ บีบทางอ้อมเนาะ เออ แต่ผมว่าเดี๋ยวไอ้นี่ ไอ้นี่เลยแล้วกัน เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวเลือกตัวไปก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็กลัวข้างนู้นเอาตัวไปเหมือนกันนะ เราก็ขี้เกียจ ขี้เกียจหาใหม่ เออ ขี้เกียจหาใหม่จริงๆ เดี๋ยวต้องแม่งเลื่อนตายกันดิ ถ้าไม่ได้เล่นตัวเนี้ย thamuz อะ เล่นตัวอื่นเดี๋ยวมันจะไม่เข้าธีมเนาะ ไม่เข้าธีมของซีซั่นนี้ ต้องรอดูนะครับว่าเพื่อนจะกดให้เราหรือเปล่า หรือเราจะต้องรอรอบสุดท้ายเลย
Team is picking.
อ่า สวย ถือว่าป่าตัวนี้น่าจะชอบตัวนี้มากนะครับ เขาเลยกดให้เราไง เออ เพราะว่าเราก็กึ่ง damage กึ่งแท้งเนาะ สามารถยืนได้นิดหน่อย
Enemy is
นะครับ เขาก็เลยกดให้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไป โอ้ย ข้างนู้นก็เลือกมาแล้ว ตัวยงตัวยิง ตัว mage ตัว sup อืม เทวนาถอีกแล้ว อู้ ไอ้นี่ roam เท่าเราเลยว่ะ
Let's play together.
อืม roam พอๆกันเลย เหมือนเราเลย <laughs> เราก็ off อย่างเดียว อี เอ็กซ์ พี ไม่ใช่ off โหยเนี่ยก็เปลี่ยนตัวเหลือเกิน อ่า เดี๋ยวดูทีมเรานะครับ ทีมเราจะเลือกตัวอะไร จะมาปราบข้างนู้นหรือจะปราบเรา ปราบทีมตัวเองหรือเปล่า เค ที เค ที วี เฮ้ย คนนี้ผมว่าน่าจะเป็นคนดังฝั่งพม่า เพราะว่าชื่อทีวีนี่มันน่าจะแบบเป็นช่องช่องนึงเนาะ เออ จากการสันนิษฐาน ไม่ YouTube ก็ต้องแบบ TikTok อะ แสน sub ขั้นต่ำเนี่ยต้องแสน sub และมาเงี้ย เค ที วี เงี้ย R R R No เป็นไง โคตรเท่อะแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะครับว่าแบบเหนือชั้นอะโอ้อ่าเพื่อนเราเรียกเลือกตัวสวยเนาะ เพราะว่าเพื่อนเราเลือกตัวล้วง
Forlorn.
เพราะว่าทีมเราไม่มีตัวล้วงไง คือถ้าป่ามันเล่นตัวล้วงก็ง่ายครับ ถ้าเราได้กดก่อนอะป่าเขาจะได้เลือกตัวถูก แต่ผมไม่มั่นใจนะ ถ้าป่าเราเล่นไอ้นั่นอะชื่ออะไรวะผมลืมวะไอ้ตัวที่กระโดดไปแล้วก็ฟันอะก็ลืมชื่อเฉยเลย ข้างไม่มีใครเล่นด้วยตาเนี้ย
Are the two greatest inventions.
เจอกันบ่อยแต่ลืม สงสัยสมองจำ <laughs> จำไม่ค่อยไหวแล้ว <laughs> จำได้แค่นี้ นะ ส่งทรงข้างนู้นผมว่าก็ได้อยู่นะ เออ ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงขนาดนั้น ตัวยืนเขาไม่เท่าไหร่อ่ะ เหมือนไม่มีตัวยืนเลยมั้งเนี่ย ทรงเนี้ย น่าจะล้มเป็นโดมิโนเลยหรือเปล่า <laughs> ทีมเราน่าจะล้วงยับอ่ะ ปึงปึงโป๊ะอ่ะ ปึงปึงโป๊ะอ่ะ โอเคครับ ก็ทีมเราก็จะมี thamuz แว็กซาน่านะครับ อามอน แล้วก็คาลีส แล้วก็ฮานาบินะครับ ส่วนทีมฝั่งตรงข้ามก็จะมีช้างเอ๋อ อัลดัส แองเจล่า ไลล่า โนแลนนะครับ เออ ก็วิ่งธงไทยสองธง เขมรหนึ่ง ลาวหนึ่ง กับญี่ปุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับช้างเอ๋อ โอ้ ญี่ปุ่นหลงมาไงวะ ทูยาอู <laughs> ไม่ใช่แล้วหรือเปล่า อันนี้เราก็มั่วอีกแล้วนะครับ ทีมเราก็จะมีธงไทยหนึ่งธงนะ จีน แล้วก็ธงอะไรไม่รู้ว่าสีฟ้าฟ้าฟ้าน้ำเงินนะผมไม่รู้วะ แล้วก็พม่านะครับ เออ ก็จำได้แค่นี้ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็จำได้ทุกธงเนี่ย ธงชาติอะนะครับ ก็ไปเลยล่างเลยเรา ไปแบบเฟี้ยวๆ ไปเลยเราเอาอยู่ เราเอาอยู่แน่นอน ไม่มีใครแย่งเราได้ เพราะว่าณตานี้ผู้มาบรรจบคือคนที่โหดที่สุดของแต่ละคนของแต่ละเกมของแต่ละประเทศ โอ้โห เป็นไง โคตรอวย แต่ของผมไม่ใช่ประเทศไทยนะ ของผมประเทศอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่เจอเหมือนกันเลยธงเดียวกับผมเนี่ย <laughs> เล่นมาไงวะไม่เจอธงเดียวกันเลย อ้าว เห็นป่ะเพื่อน เฮ้ย นี่มันสเต็ปกัก creep คือถ้าเขาถ้าเขาเวท creep ผมได้นะ เขาจะเดิน gank ได้ง่ายมากนะครับตัวเนี้ย คือเขาน่าจะมาเพื่อเพื่อไอ้นี่เลยหรือเปล่า เพื่อจะมาเวท creep เพื่อจะไป gank ง่ายๆ ไม่เป็นไรครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้นานนานนานขนาดนั้นมั้ง มันจะไปทำอะไรวะ เอามาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาดิ มาดิ อ๋อตีหนึ่งทีด้วย ตีหนึ่งทีด้วย โอ้ย flicker flicker อาชาเปิลสวย ดีนะยังได้อะเออโคตรเอาอะตัดคลิปหลังป้อมเลยอะแต่ผมเล่นผมว่าดีมากเลยนะ ส่วนมากผมเล่นถ้ามีคนมาตัดอะเพื่อนจะมาแก๊งล่างตลอดเลย หรือผมอ่อนเกินวะ <laughs> เล่นนี้ก็พีเนี่ย ไม่ค่อยไหว เออ มีแต่คนมาช่วยตลอดเลย มาดีห้าวเหรอน้อง ห้าวเหรอ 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 เออ ไม่รู้นะว่ามีระเบิดอะแต่ก็เดินหลบไปก่อนไง เพราะว่ามันดูแบบมั่นใจเกินไงเมื่อกี้ <laughs> ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ มันจะมันจะตายแล้วถ้าเรามีแบบ execute อย่างงี้เนาะ ตายไปแล้วเนี่ย อื้อหื หิวว่ะหิวว่ะ ถอยไป เฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะ ถอยดีกว่าน้องเนี้ย นะครับตอนนี้เต่าก็จะเกิดเดี๋ยวเราต้องเตรียมแล้วอ๋อมันไม่ต้องเตรียมแล้วมันมาเตรียมเราแล้ว อืมโดนไปหนึ่งทีผมว่าโดนแน่นอนช็อตเมื่อกี้ ช้างเอ๋อญี่ปุ่นหรอ Japan Japanese หรอ โดนดิเอาดิได้หนึ่งได้ถึงสองได้สามโอ้สองตัวเลยว่ะสามตัวเลยว่ะ ไอ้นั่นมันเอ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องโหดเกินไปหรือเปล่า น้องโหดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย มาก่อนเลยน้อง คือที่ผมไม่เข้าตามเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนจะลึกเกินไปนะเมื่อกี้เออ โอ้เพื่อนเราก็ใจโคตรได้เลยว่ะ support เบอร์หนึ่งเลยคนนี้ ใจโคตรได้อะ ผมยังไม่กล้าเข้าเลยเมื่อกี้มันเดินเข้าแบบโอ้โห ติดป้อมอะ โหดูดิโคตรแว้นอะโคตรแว้นอะดูดิ เอาแว้นก็เอาดิเพื่อนแว้นก็เอาดิ เอาดิสวยเปิดเกมได้ดีครับรอบไปสองศูนย์นะครับจังหวะนี้กับ thamuz ของผมนั่นเองโอ้โห โคตรไม่ธรรมดาแล้วก็ได้อีกหนึ่งไหมไม่ได้ได้แค่นี้เนี่ย <laughs> ได้แค่นี้เนี่ย แล้วไงจะใครแค่อะไรนะไม่เกี่ยวละ เฮ้ยหลังๆเหมือนสมองผมเริ่มแบบมีปัญหาเนี่ยเอาจริง <laughs> เหมือนพูดแบบงงๆแล้วนะเออ ขอได้ไหมเพื่อน เลนกลางอะโอ้โหเลนล่างขนาดนั้นก็ทิ้งแม่งเล่นเลนล่างอะ <laughs> ขอเลนกลางแล้วกัน แม่งเยอะจัด เลนล่าง อันแน่ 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 <laughs> เอ้ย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 จิบหายละเฮ้ยเฮ้ยทางไหนดีวะเนี่ยคนดูเฮ้ยหาเพื่อนดีกว่าวะหาเพื่อนดีกว่าเพื่อน โอ้โหแม่งมันล็อกเรามาแต่ไกลเลยวะเฮ้ยโอ้โหมันเสียฟิกแต่ได้เราหนึ่งคิวถวยช้างเอ๋อได้ไปหนึ่งตอนนี้ตอนนี้ยังไงยังไงดียังไงอะไรหนออะไรหนอใครหนอ เฮ้ยได้ได้ไหมได้ไหมสวยเพื่อนสวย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 เออโอ้นั่นมันนั่นมันนั่นมันนักแข่งลาว นักแข่งลาวมาล้วงเราในป้อมโอ้โห ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาจัดมาล้วงเราได้ไงวะ โหแม่งโปรหรือเปล่า แม่งรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในป้อมแล้วอะ ไอ้นี่เปิด map ไอ้นี่โปรเปิด map ไม่เป็นไรครับเออถือว่าให้ไปนะครับให้โปรไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฟาร์มตังค์ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวรอบนี้รอบนี้แบบไม่เอาละไม่เอาละเดินเซอะไม่เอาละ เออ โอ้จะปั๊มตังค์ก็ปั๊มไม่ได้โอ้โหหิวไปไหนวะน้อง นี่ก็ได้อะนี่ก็ได้อะนี่ก็ได้ละมาปะล่ะอยากวัดปะล่ะอยากวัดปะล่ะอยากวัดได้เข้ามาแค่นั้นแหละ ที่ไม่กล้าเข้าเพราะไม่เจ๋งจริงนี่หว่า ฟิว คว้างเล่นๆน่ะคว้างเล่นๆเหมือนเท่ๆอ่ะ โอ้กลางก็โดนยับว่ะเฮ้ยขอเคลียร์เลนอีกชดนึงนะเพื่อนโอ้เต่ามันเกิดบนนี่ว่ะ แต่ต้องรีบเคลียร์เลนครับเราจะได้รีบไป gank เนาะแต่ถ้ามันไม่อยู่ผมจะเอาตังค์นะ เออมันไม่อยู่ว่ะขอปั๊มตังค์ก่อนงั้นนะ เพื่อนเราก็ไม่น่ามีปัญหาไหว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 ชิวไหวชิว ขอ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 โซยก่อนโซยก่อนอันเนี้ยโซยก๋วยเตี๋ยวก่อน โอ้โห อร่อยโอ้โหสามร้อยบาท โคตรเยอะโคตรอิ่ม เหมือนปั๊มตังอ่ะปั๊มตังของไอเทมชิ้นนึงอ่ะ มาดิรวยแล้วอ่ะ อันแน่อันแน่ เดี๋ยวเราต้องไปกลางนะครับเพราะว่ากลางเราไม่อยู่ไม่ใช่อะไรเลยแค่นั้นเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปการเลนโอ้โหแม่งแตกไม่ทันว่ะ ห้าวเหรออีหนูโอ้โหไปซะแล้ว แต่เราได้เต่าก็คุ้มอยู่ เอาแน่อันแน่อันแน่อันแน่ไอ้นี่มันอือหือมันแหวงกัดนี่หว่ามันกลับมามันจะซัดเราเลยนี่หว่า มันมันโคตรแหวงกัดอ่ะ นี่นะสุนัขเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะ มาเจ๊ มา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 ขอไม่ขออีกทีได้ไหม แต่ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน กลับบ้านเลยนะกลับเลน มาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยว บนดันยาวไปเลยครับผม ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว เฮ้ย เมดนี่มันตามติดชีวิตเลนอีพีหรือไงวะตามติดชีวิตหรือไงวะ เอาโดนนะโดนนะอย่างเงี้ยโดนนะโดนนะเดี๋ยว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 รอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอ combo ก่อนเดี๋ยวรอ combo ก่อน เอาดิเพื่อน โอ้โห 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 สวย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  เพื่อนมาขนาดนี้แล้วอะ <laughs> เดินมาจากเลยเลนบนยันเลนล่างอะโคตรเอาอะโอ้เฮ้ย เดินผิดจังหวะเอา เอา เอา
Team destroyed a turret.
เอ้าคนดูตัวผมเป็นไรวะเมื่อกี้ตัวผม เหมือนเน็ตเพิ่งโหลดอะเออตัวผมเป็นไรวะเฮ้ยว่าไงเนี่ยช้างเอ๋อ เออถอยไปก่อนตีเลนก่อนวะ เออเมื่อกี้เน็ตหลุดเฉยเลยเมื่อกี้ผมงงเลยโดนอะไรวะไม่รู้อะ เออตายไปหนึ่งเพิ่มเลยโอ้โหตอนแรกตายแค่หนึ่งตัวเนี่ยตายสองเฉยงงจัด ก็งงเลยตายได้ไงวะ เอาเต่าไหมเนี่ยเพื่อน ป่าป่าน้อง อืมมาเลยมาเลยมาเลย ใครโหดก็เข้ามาช็อตเนี้ย เดี๋ยวพี่จะตีให้หน้ายู่เลย ไม่เอาแล้วป่าบอกไม่เอาแล้ว object อะเอามาทั้งบ้านแล้วเอ้ยเอาเอามาดิมาดิ อืมไม่ไหวว่ะคนดูในป้อมแม่งแรงชิบหาย เอาเต่าดีกว่า แซ่แซ่แซ่ สวยไม่กล้าเข้าดิไม่กล้าเข้าดิ โอ้โหป่าเราโคตรโหดเลยว่ะ โคตรชิลเลยอะชิลๆโรงเรียนจริงเลยอะ เออโคตรเก่งอะ ป่าเราโคตรเก่งอะเก่งเกิน ไม่มีใครมานะขอนะป้อมเนี้ย อืมคนละหมัดคนละหมัดคนละหมัดสวย ไปเลยจ้า ดันแต่เลนนะบอกไปก่อนเลย เล่นเลนแบบเมมๆเลยอะ รอคลิปรอคลิปดันอย่างเดียวอะ เพื่อนไม่ดันเดี๋ยวเราดันเอง มาเลยวะลงหัวไหนอะโอ้โหหัวบนเลยเหรอไปช่วยได้ปะเนี่ย โอ้โหช่วยไม่ได้วะ จะกันซะหน่อย ปิดล้อมเลยเพื่อน ค่ายมือค่ายหมื่นบางระจัน เอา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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเดินกันโอ้โหสแลนหน้าซะเยอะเลย <laughs> เดินกันแบบโอ้โหหน้าตบอ่ะเออเอาจริง หน้าตบอ่ะถ้ามีตัวสตันนะโอ้ช้างเอ๋อไม่ออแล้วครับจอดนี้ช้างเอ๋อแม่งล้วงล่างแต่เราแม่งล้วงบนแล้วตอนเนี้ย โดนนะโดนนะ โดนนะโดนนะโดนนะ โอ้ ให้ mage เขาไปแยกยังไงก็ดันไม่โหดครับคนดูเพราะว่า mage มัน damage มันแค่นั้นแหละแค่ก็หน่อยนึงอ่ะก็จ่อยอ่ะก็จิ๊บจ้อยอ่ะก็จ่อยจิตอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่ผมเดินก็ถอยแล้วเนี่ยอืม หลอกเล่นหลอกเล่น แตกไปอีกหนึ่ง เอาให้หมดดิไอโล่อะโล่อมตะ สวย เคลียร์ทุกเลนอะโอ้โหช้างเอ๋อไม่กลับด้วยครับต่อช็อตนี้ <laughs> ช้างเอ๋อดันบ้าน ช้างเอ๋อดันบ้านเอาตัวใกล้ๆก่อนโอ้โหแม่งมันไปพอดีว่ะ ปล่อยแม่งช้างเอ๋ออะ ปล่อยแม่งช้างเอ๋ออะโอ้โหพุ่งไปไหนวะน่ะ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่านักแข่งลาวไม่ไหวสินะน้องสวย ช้างเหลยช้างเอ๋อช็อตนี้ช้างเอ๋อเอาช้างเอ๋อตายไปแล้ว <laughs> อ๋อช้างเอ๋อช้างเอ๋ออยู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปเดฟเลนก่อน โอ้โห มาซะนาน เฟี้ยวโคตรเท่อะ เฮ้ยช้างเอ๋อนี่มัน <laughs> ไม่เอาไม่เอาอะไรกับเพื่อนจริงวะ <laughs> ช้างเอ๋อนี่มันช้างเอ๋อสายกันนี่วะ แต่ผมว่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ควรทำนะช้างเอ๋ออะเพราะว่ามันเป็นตัวตัว mage เนี่ยทีมมันขาด mage แล้วมันเล่นยากนะครับ เพราะมันเล่นระยะ เล่นระยะเล่นระยะน้องจะเอาเหรอ จะเอาเหรออ๋อมันเรียกเพื่อนมันเรียกเพื่อนโอ้ว่าแล้ว มันเรียกเพื่อน มาไหมล่ะมาไหมล่ะมาไหมล่ะทีมเรามาไหมล่ะ มาดิมาดิทีมมาเลี้ยวอ่ะทีมมาเลี้ยวอ่ะทีมมาเลี้ยวอ่ะตีฟาดเป็นเด็กอ่ะฟาดเป็นเด็กอ่ะไปไหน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 อ่ะ โอ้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  โอ้ย สวย มีอีกไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองเออ อย่างนี้ก็โดนดิ โดนอยู่แล้วแหละ ใครจะไหว โหน่าจะจบแล้วคนดูทรงนี้แตกหมดสามทางเพราะว่าเราดันมาสามทิศเลยยังไงเขาก็ไม่ทันอยู่แล้ว เออหนึ่งป้อม รออีกป้อมนึง จบเลยเพื่อนไม่ต้องรอหรอกน้องเดี๋ยวพี่ตีให้ดูนี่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 ตีอย่างงี้นี่ กดตีเลยกดตีเลย สวยจบแล้วครับคนดูก็ง่ายๆครับโอ้โหเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชิลเนาะเออแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยสักนิดนะเออก็มีแค่แบบอาจจะตายบักบักตาตาตานึงเออ <laughs> คิวนึงคิวนึงอาจจะตายบักบักคิวนึงเนาะโอ้ได้หกจุดสาม ก็เราไม่ได้ออไม่ได้อะไรเลยเนาะก็ยืนเลนนะครับก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ